สวัสดีครับคือตอนนี้ ตื่นเช้ามาไม่เห็นน้องซูโม่ แต่ผมคิดว่าน้องซูโม่ต้องแอบ มาตกปลาในคลองแน่เลย เราดูดิว่าอยู่ไหมนะ จะเดินเข้ามาในไม้อันหน้าเจอแล้ว ได้ไหมครับ ได้ไหม โอ้ยาได้ปลาหมอสุดยอดจ้าโอ้โหตื่นมาแต่เช้าเลย โอ้โหเราจะเปิดใส่ถังไหม เดี๋ยวเราจะเดินไปดูที่ ที่น้องซูโม่เขาตกปลานะ เมื่อกี้เจอกันระหว่างทาง ได้ปลาหมอไปตัวละเอากลับไปบ้านก่อน ตื่นมาแต่เช้าอะแต่น้องซูโม่ไม่อยู่ นี่นะฮะ อ๋อตกในคลองนี้นะครับอ๋อเอาเก้าอี้สนามมา นั่งตกนะฮะ นี่ก็จะเป็นคลองนะคลองที่อยู่ริมโคก โอเคนะ เดี๋ยวน้องซูโม่ เอาปลาไปที่บ้านก่อนแล้วก็จะกลับมาตกใหม่เดี๋ยวเราจะถ่ายดูนะครับ อ่าตอนนี้น้องซูโม่ก็ได้กลับมา ตกเหมือนเดิมแล้วนะครับ เป็นไงไหมกินกินดีไหม
ตัวหนึ่งครับ
ได้ตัวหนึ่งแล้วมันกินดีไหม
ก็บางที่ก็ต่อบางที่ก็ไม่ต่อ
อ๋อที่ก็ตอดบางทีก็ไม่ตอด ระวังตกคลองหนา ย้อนแสงหน่อยไหนดองใส่แว่นตาดูดิ โอ้โห อย่างเท่ เบ็ดกี่คันครับเนี่ยสองคันเหรอ
เอิ่มหนึ่งคันครับเพราะคันนี้ไม่ไกล
หนึ่งคันแล้วก็เอาเออกระเวียงหนึ่งอันโอเค
เพราะเดี๋ยวตกไอ้นี่ คันนี้มันไม่ค่อยจะไกลเท่าไหร่
อืม โอเคสู้ๆตกปลาต้องใจเย็น
ครับ อากาศเดี๋ยวนี้ร้อนฮะ
โอเคสำหรับทริปนี้ก็ ช่องซูโม่กับปู่นพก็อำลาก่อนนะครับ